ันนี้เรามาดูวงจรชีวิตของไหมนะคะจนการกระบวนการผลิตไหมพื้นเมืองนะคะไหมก็จะเป็นตัวอ่อนตัวหนอนรังไหมก็ถึงกลัดออกมาเป็นเส้นไหมไหมก็กินใบหมอนนะคะแล้วก็กระบวนการถักทอแล้วก็สีย้อมไหมนะคะซึ่งได้นําสีเป็นครั่งนะคะสีแดงกล่ำที่มาใช้ในการย้อมไหมก็จะมีขดไหมย้อมด้วยเคสีเหลือง ขดใหมยอมด้วยแก่นประดูสีแดงนะคะแล้วก็มะเกลืออันนี้ก็จะเป็นลูกมะเกลือจะเป็นสีดำมะเกลืออันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือในการทอไหมจะเป็นลักษณะการแสดงเครื่องมือในการทอไหมนะครับแล้วก็กระบวนการเลี้ยงไหมนะคะจะเป็นที่เลี้ยงไหม แล้วก็ที่อยู่ของไหมนะฮะกระบวนการเลี้ยงไหมของวิถีแบบชุมชนแล้วก็เครื่องที่ใช้ในการสาวไหมนะคะเครื่องมือที่ใช้ในการสาวไหมให้ออกมาเป็นเส้นนะคะแล้วก็กระบวนการทักทอไหมในรูปแบบต่างๆนะคะเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นกระบวนการขึ้นรูปเป็นไหมขึ้นมาหรือทักทอเป็นลวด,ดลายแล้วก็เก็บไหมนะคะ ต่างๆแล้วจนกลายเป็นผ้าไหมที่เป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่มีคื้อเสียงที่สุดในจังหวัดสุรินนั่นเอง